บทธรรมคำกรนของท่านพุทธทาสหัวข้อเป็นมนุษย์หรือเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขนถ้าใจดำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบ ควรเรียกมนุษษาเพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลาเปลรีดาคืนวันสุขสรรจริงใจสกรปรกมืดมัวและร้อนเล่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิงเพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิงแต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกจงรีบยก ใจตนรีบขนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเออย